สวัสดีค่ะ หมายเลข 4 ค่ะ วี วิอัณณา ถาวรศักดิ์ค่ะ ความสวยของวีอะค่ะ วีมองว่าอะไรที่เรามองแล้วสบายตา มองแล้วมันเพลินตา สามารถมองได้ทั้งวันนะคะ อันนี้คือนิยามความสวยของวีค่ะ ตอบว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะ วีรู้ตัวนะคะว่าวีเป็น transgender วีเกิดมาพร้อมกับเพศสภาพที่ไม่ตรงกับเพศกำเนิด แต่วีมั่นใจว่าวีเป็นผู้หญิงค่ะ และวีอยากให้ทุกๆคนปฏิบัติกับวีเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ไม่จริงเลยค่ะ ความรักอะค่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดมาเป็นอะไรค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการกระทำของเราค่ะ อย่างวีอย่างเงี้ยค่ะ วีก็มีแฟนที่คบกันมา 7 ปีแล้วค่ะ ก็เห็นไหมคะ มันไม่จำเป็นเลยค่ะว่าใครจะต้องแบบเป็นเพศอะไรถึงจะได้มีความรัก ทุกคนสามารถมีความรักได้ค่ะ เคล็ดลับในการคบกับแฟนได้นานๆนะคะ อย่างวีอย่างเงี้ย วีเชื่อว่าการสื่อสารคือ key หลักสำคัญที่สุดค่ะ เวลาเรามีอะไรกันนะคะ แบบว่าไม่พอใจกันไม่ถูกใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราสื่อสารกันให้เราคุยกัน ถ้าเราคุยกันตลอดอะค่ะ ยังไงเราสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้แน่นอนค่ะ Pherone ค่ะรู้จักมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่เลยค่ะ แล้วก็แรกๆค่ะ เรายังไม่ได้มีโอกาสได้ทาน เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ เราแบบว่าไม่ได้มีงบไม่ได้มีทุนมากขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มทำงานแล้วค่ะ ก็เริ่มซื้อทานแล้วก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวต่างๆ มันดูละมุนขึ้นมันดูแบบว่า soft มากขึ้นค่ะ สิ่งที่วีชอบที่สุดใน Pherone ค่ะ คือเขาไม่ใช่แค่ฮอร์โมนเสริมค่ะ แต่ว่าเขาเป็นอาหารผิวด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับวีวีโฟกัสกับผิวมากๆเลยค่ะ เวลาเราทานอาหารเสริมให้ผิวแล้วอะค่ะ ผิวเราจะรู้สึกว่ามัน soft ขึ้น มันนุ่มขึ้น แล้วมันจะน่ามองมากขึ้นค่ะ ตังหมดค่ะหนึ่งเหตุผลที่จะต้องหยุดกิน Pherone คือตังหมดค่ะ ถ้าเราอยากได้ความ soft อยากได้ความละมุนนะคะ ยังไงก็ต้องเป็น Pherone ค่ะ รู้แบบนี้แล้วจะหยุดทานได้เหรอคะ Pherone พลัสที่สุดของความละมุน